สวัสดีค่ะ แบมแบมค่ะ มาแชร์ story ของพี่แดนเซอร์นะคะ พี่เขาก็บอกขอโทษนะคะ ที่มาแย่งซีนตำแหน่ง center ของน้องนะคะ ในเพลง Ribbon นะคะ ที่เมื่อคืนนี้นะคะ น้องแบมแบมค่ะ ได้ไปร่วมงาน Hallyu Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณผู้ชม ก็ไปโชว์เพลงด้วยกัน สอง เพลงนะคะ นั่นก็คือ Ribbon แล้วก็เพลง Pandora นะคะ ก็เป็นความน่ารักนะคะของพี่ๆนะคะในค่าย Orbis Company นะคะ คุณผู้ชมที่ดูแลแบมแบมอย่างดีนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อกับมาร์คต้วนนะคะ วันนี้มาร์คค่ะ มาซ้อมตีลังกานะคะ ไม่รู้ว่ามาร์คมาออกกำลังกายหรือว่ามาซ้อมใน เอ็ม วี นะคะ คุณผู้ชมไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายืนดูเฉยๆก็หล่อมากแล้วนะคะสำหรับมาร์คต้วน ไปกันต่อค่ะกับแบมแบมนะคะ ได้เล่าถึงเรื่องราวฮาๆในครอบครัวนะคะ ที่รายการ Ask Us Anything นะคะ ในรายการค่ะ แบมแบมค่ะ ได้แชร์เรื่องราวของคุณพ่อนะคะ โดยแบมแบมค่ะบอกว่าคุณพ่อเป็นคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์มากๆนะคะ และแบมแบมค่ะบอกว่าเพราะว่าพ่อของผมชอบดื่มมากๆ เขาก็เลยเกือบจะตั้งชื่อลูกๆทั้งหมดของเขาเป็นชื่อเครื่องดื่มชนิดต่างๆครับแบมแบมค่ะแชร์ต่อว่าพี่ชายคนโตในครอบครัวถูกตั้งชื่อให้ว่าเบียร์พ่อตั้งใจจะตั้งชื่อลูกๆทั้งหมดเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ มีเบียร์ ไวน์ วิสกี้ แล้วก็วอดก้า ผมเกือบจะได้ชื่อว่าวิสกี้แล้วครับ แบมแบมกล่าวว่าอย่างไรก็ตามคุณแม่ของน้องแบมแบมนะคะ ไม่เห็นด้วยนะคะ ทุกคนจึงได้ชื่อที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เมื่อได้ยินเรื่องราวฮาๆของแบมแบมนะคะ ทุกคนก็ขำกับความไม่เหมือนใครของครอบครัวแบมแบมค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราขอขอบคุณข้อมูลจากทาง ป๊อปคอนฟอร์ทู ดอท คอม ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า